สวัสดีครับลูกค้าชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D 9D สายไหม ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิว พรมหนัง 5D 9D 2 ชั้นใน Toyota Fortuner ปี 2019 นะครับคุณลูกค้า Toyota Fortuner ปี 2019 ตัวนี้ลูกค้านะฮะเบาะสีกาแฟนะครับ แต่ลูกค้าอยากให้ภายในให้ตัดกันกับเบาะนะครับ เลือกพรมหนังสีไวน์แดงครับคุณลูกค้าเลือกพรมหนังสีไวน์แดงนะครับ พรมหนังสีไวน์แดงครับคุณลูกค้าดูเนื้อหนังกันใกล้ๆกันชัดๆนะครับซูมให้เห็นเนื้อหนังกันไปเลยนะครับคุณลูกค้าพรมหนังสีไวน์แดงจบด้วยใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีครีมทำไมต้องรับใยดักฝุ่นคุณลูกค้าสังเกตไหมครับลูกค้าที่มาติดงานที่ร้านทุกคันเราจะแนะนำให้รับใยดักฝุ่นไปด้วยเพราะว่าใยดักฝุ่นตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยเก็บกักฝุ่น นะครับ เป็นตัวที่คอยเก็บกักฝุ่นทำให้เราทำความสะอาดง่ายเวลาทำความสะอาดก็แค่ แกะออกมาแล้วก็มาเคาะกับพื้นครับหรือว่าใช้แปรงซักผ้าหรือว่าฉีดน้ำล้างก็ล้างได้เลยมันจะทำให้ในรถเราฝุ่นไม่มีแล้วก็เน้นทำความสะอาดง่ายนะครับคุณลูกค้าเน้นทำความสะอาดง่าย Fortuner ปี 2019 ครับคุณลูกค้าสวยงามโดดเด่น ปูกันทุกวันสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็จะมี Mu X แล้วก็จะมี Revo แล้วก็ D-Max อีกคันอีกรุ่นที่ปูกันทุกวัน วันนี้ พ่อค้ามีโอกาสได้ปูตากแดดแบบนี้ อยากจะให้คุณลูกค้าได้ดูนี่คือเนื้อหนังที่ใช้เป็นหนัง PU แท้นะครับหนัง PU แท้ ด้านในใช้ซิลิโคน XPE 2 ชั้นนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนามกันลื่นข้อดีของหนามกันลื่นครับคุณลูกค้าเวลาเราปูไปแล้วมันจะไม่เลื่อนมันจะไม่ขยับมันจะเข้าไปติดกับพรมเดิมที่รถนะฮะป้องกันการเลื่อนขยับไปติดเบรกติดคันเร่งซึ่งจะเป็นอันตรายต่อคุณลูกค้าข้อดีอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นหนัง PU แท้ครับคุณลูกค้าแม้ตากแดดแค่ไหนก็ไม่ยุบไม่ยวบ นะฮะแม้ตากแดดแค่ไหนก็ไม่ยุบไม่ยวบจะแตกต่างกับพวกงานเกรดฟองน้ำนะครับคุณลูกค้า งานเกรดฟองน้ำเนี่ยข้อเสียก็คือว่าเวลาโดนแดดมากๆเนี่ยคุณลูกค้าลองสังเกตดูมันจะยวบ นะครับ มันจะยวบมันจะไม่อยู่รูปนะครับคุณลูกค้าครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าปุ่มล็อกมาตรฐานแต่พอดีตัวนี้ เราไม่ได้เอาพรมเก่าคุณลูกค้าออกเราปูทับพรมเก่าคุณลูกค้าลงไปเลยนะครับ ปุ่มล็อกมาตรฐานต้องมีนะครับคุณลูกค้า Fortuner Legender Fortuner ปี 2015 16 17 18 19 20 21 22 ภายในตัวเดียวกันครับคุณลูกค้า ใยดักฝุ่นคุณลูกค้ารับเป็น3แถวเลย นะครับ เน้นงานดีมีคุณภาพที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ 5D 9D สายไหมรอรับบริการคุณลูกค้าทุกท่านอยู่ หน้าร้านอยู่ในตลาด AC สายไหม สายไหมซอย 15 คุณลูกค้าเข้ามาในตลาดแล้วขับตรงมาด้านหลังตลาดเลยครับ ร้านผมจะอยู่ติดกับเคอรี่นะครับ เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 1 ทุ่มทุกวันนะครับ คุณลูกค้ากราบเรียนนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ติดตั้งไม่มีบวกค่าแรงเพิ่มนะฮะ ติดตั้งไม่มีบวกค่าแรงเพิ่ม แถมบริการดูดฝุ่นก่อนติดตั้งด้วยนะครับ 0626691928 ครับคุณลูกค้า สามารถโทรมาพูดคุยกันได้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ เน้นงานดีมีคุณภาพชัยประสิทธิ์ออโต้พร้อมบริการคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีครับ